คุณเคยจ้องมองเข้าไปในดวงตาของคนแปลกหน้าที่เดินสวนกันบนท้องถนน แล้วรู้สึกไม่รู้สึกอะไรเลยไหม ไม่มีประกายไฟ ไม่มีความลึกซึ้ง ไม่มีจิตวิญญาณ เป็นเพียงแค่พื้นผิวที่เรียบเฉยและว่างเปล่า เหมือนกับการจ้องมองตุ๊กตาที่ระบายสีไว้ หรือบางทีสิ่งที่น่ารำคาญใจยิ่งกว่านั้นอาจขึ้นกับคุณ บางทีคุณอาจกำลังคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนบ้าน คนที่คุณรู้จักมาหลายปี และเพียงชั่วพริบตาเดียวที่หน้ากากของเขาหลุดออก พวกเขาพูดทวนวลีที่เคยพูดมาแล้วเป็นพันครั้ง พวกเขาตอบโต้ด้วยอารมณ์ดาดาดที่ส่งไปไม่ถึงดวงตา และในขณะนั้นความคิดที่น่าขนลุกก็แล่นขึ้นมาตามกระดูกสันหลังของคุณ มีใครอยู่ในร่างกายนั้นจริง ๆ หรือเปล่า หรือฉันกำลังคุยกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หากคุณเคยรู้สึกแบบนี้ คุณไม่ได้บ้า คุณไม่ได้คิดไปเอง และคุณไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างแน่นอน คุณได้ไปพบกับหนึ่งในความลับที่ถูกโต้แย้งและปิดบังไว้มากที่สุดในบันทึกของ Dolores Cannon มันเป็นแนวคิดที่น่าสะเทือนใจจนหลายปีที่ผ่านมา ครูสอนด้านอภิปรัชญาหลายคน ปฏิเสธที่จะพูดถึงมันเพราะกลัวว่าจะสร้างความแตกแยก แต่เมื่อเราเข้าใกล้จุดสูงสุดของพลังงานในปี สองพันยี่สิบหก ม่านกั้นก็เริ่มบางลง และความจริงไม่สามารถถูกซ่อนไว้ได้อีกต่อไป ความจริงก็คือ ไม่ใช่ทุกคนที่เดินอยู่บนโลกนี้จะมีจิตวิญญาณ ไม่ใช่ทุกคนที่คุณเห็น พูดคุยด้วย หรือแม้แต่รัก จะเป็นผู้เล่นในเกมนี้ บางคนเป็นเพียงพื้นหลัง บางคนเป็นเพียงฉากประกอบ Dolores Cannon เรียกพวกเขาว่าคนฉากหลัง และวันนี้เราจะเปิดม่านดูความจริงที่น่าสะพรึงกลัวนี้ เราจะอธิบายว่าพวกเขาเป็นใครกันแน่ทำไมจักรวาลถึงสร้างพวกเขาขึ้นมา และที่สำคัญที่สุดคือจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่กับคนพวกนี้หรือไม่ แต่ขอเตือนไว้ก่อนเมื่อคุณได้ยินข้อมูลนี้ คุณจะไม่เคยมองฝูงชนในแบบเดิมอีกเลย ร้านขายของชำ สำนักงาน ถนนในเมืองที่วุ่นวาย ทั้งหมดจะดูเปลี่ยนไป คุณจะเริ่มเห็นรหัสที่อยู่เบื้องหลัง TheMatrix หากคุณยังไม่พร้อมที่จะตั้งคำถามกับความจริงในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดที่สุด ให้หยุดวิดีโอนี้เดี๋ยวนี้ แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะรู้ความจริงเกี่ยวกับโลกจำลองที่เราอาศัยอยู่ ก็จงสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เพราะเรากำลังจะตื่นขึ้น เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องคนฉากหลัง เราต้องทำลายความเพ้อฝันที่ว่าโลกคือโรงเรียนที่ทุกที่นั่งมี นักเรียนนั่งอยู่ งานของ Dolores Cannon ที่ทำกับจิตใต้สำนึก ได้เผยให้เห็นความจริงที่เป็นไปได้จริงและมีประสิทธิภาพมากกว่านั้น ลองจินตนาการว่าคุณเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่กำลังสร้างหนังฟอร์มยักษ์ที่มีฉากหลังเป็นนิวยอร์กซิตี้ คุณจ้างนักแสดงหลักสองคน พวกเขามีบทพูด มีอารมณ์ มีพัฒนาการของตัวละคร แต่เพื่อให้ฉากดูสมจริง คุณต้องการคนนับพันเดินเป็นพื้นหลัง คุณต้องการคนขับแท็กซี่ที่บีบแตร คุณต้องการผู้หญิงที่ดื่มกาแฟอยู่ตรงหน้าต่างคาเฟ่ คุณต้องการฝูงชนที่เร่งรีบเข้าสถานีรถไฟใต้ดิน คุณจะจ้างนักแสดงระดับ A-list ราคาแพงมาเล่นบทเหล่านั้นไหม คุณจะเขียนบทหลังของชายที่กำลังซื้อหนังสือพิมพ์ที่พื้นหลังไหม
แน่นอนว่าไม่ พวกเขาคือตัวประกอบ พวกเขาเป็นส่วนเติมเต็ม พวกเขาอยู่ที่นั่นเพื่อสร้างภาพลวงตาของโลกที่มีผู้คนพลุกพล่าน เพื่อให้ตัวละครหลักได้มีปฏิสัมพันธ์ด้วย โดโลเรสพบว่าโลกดำเนินตามหลักการเดียวกันเป๊ะ จิตวิญญาณคือพลังงาน และพลังงานนั้นมีราคาแพง การสร้างจิตวิญญาณส่วนบุคคลที่ซับซ้อน มีประวัติศาสตร์ มีกรรม และมีภารกิจทางจิตวิญญาณ ต้องใช้แรงโฟกัสจากจักรวาลมหาศาล จักรวาลนั้นมีประสิทธิภาพ มันไม่เสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ หากคุณเป็นจิตวิญญาณที่ลงมาเกิดที่นี่เพื่อเรียนรู้บทเรียนเรื่องความรักและการให้อภัย คุณต้องมีสภาพแวดล้อม คุณต้องการโลกที่รู้สึกเต็มอิ่ม แต่ถ้าทุกคนบนโลกใบนี้เป็นตัวละครหลักที่มีเจตจำนงเสรีที่วุ่นวาย และพลังงานที่รุนแรงของตัวเอง โลกจำลองจะพังทลาย มันจะวุ่นวายเกินไป ดังนั้น Matrix จึงสร้างคนฉากหลังขึ้นมา สิ่งเหล่านี้คือหน่วยทางชีวภาพ พวกเขามีกาย มีสมอง พวกเขากิน นอน ไปทำงาน จ่ายภาษี ถ้าคุณทำให้เขาบาดเจ็บ เลือดเขาก็ออก แต่พวกเขาไม่มีจิตสำนึกแห่ง higher self I am พวกเขาไม่มีจิตวิญญาณส่วนเหนือ oversoul ที่เชื่อมต่อพวกเขากับต้นกำเนิด source พวกเขาขับเคลื่อนด้วยพลังงานโดยรอบของโลกเหมือนกับรถยนต์ที่วิ่งด้วยแบตเตอรี่ แต่ไม่มีคนขับนั่งอยู่บนเบาะ พวกเขาวิ่งตามวงจร วิ่งตามสคริปต์ พวกเขาคือตัวละครที่ผู้เล่นไม่ได้ควบคุม หรือ NPC ของความจริงในโลกเรา ใน session ที่ลึกซึ้งที่สุดครั้งหนึ่ง โดโลเรสถามจิตใต้สำนึกว่า แล้วพวกเขาไปไหนเมื่อพวกเขาตาย คำตอบนั้นน่าขนลุกในความเรียบง่ายของมัน พวกเขาไม่ไปไหน พลังงานจะสลายกลับคืนสู่โลกเหมือนเกลียวคลื่นที่ซัดกลับสู่มหาสมุทร ไม่มีประกายไฟส่วนบุคคลที่จะสืบต่อไป พวกเขาทำหน้าที่ในฐานะฉากประกอบเสร็จสิ้นแล้ว และตอนนี้ฉากนั้นก็จบลง แนวคิดนี้ฟังดูใจร้ายสำหรับอารมณ์มนุษย์ของเรา เราอยากเชื่อว่าทุกคนมีความพิเศษ เราอยากเชื่อว่าทุกชีวิตเป็นอมตะ แต่จิตใต้สำนึกอธิบายว่านี่ไม่ใช่ความใจร้าย มันคือฟิสิกส์ เวทีไม่สามารถสร้างขึ้นจากนักแสดงนำทั้งหมดได้ คุณต้องมีคนจัดเวที คุณต้องมีอุปกรณ์ประกอบฉาก และในความจริงแบบโฮโลกราฟิกเหมือนที่เราอาศัยอยู่นี้ ชีวภาพเป็นเพียง อุปกรณ์ประกอบฉากที่ล้ำสมัยมากเท่านั้น แต่ตรงนี้แหละที่วิทยาศาสตร์เริ่มแปลกประหลาดขึ้นไปอีก ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ นักฟิสิกส์ที่สำรวจทฤษฎีโลกจำลอง ได้ข้อสรุปที่สะท้อนถึงสิ่งที่เป็นการค้นพบของโดโลเรสอย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขาเรียกมันว่าประสิทธิภาพในการประมวลผล ในวิดีโอเกม คอมพิวเตอร์จะประมวลผลเฉพาะสิ่งก่อสร้างที่คุณกำลังมองอยู่เท่านั้น ตึกที่อยู่ข้างหลังคุณไม่มีตัวตน จนกว่าคุณจะหันกลับไปมอง สิ่งนี้ช่วยประหยัดพลังในการประมวลผล ในทำนองเดียวกัน สมมติฐานโลกจำลองบ่งชี้ว่าจักรวาลจะสร้างจิตสำนึกขึ้นมา เฉพาะในที่จำเป็นเท่านั้น หากคุณเดินเข้าไปในสนามกีฬาที่มีคนพลุกพล่าน มีจิตวิญญาณรายบุคคลอยู่ ห้าหมื่น ดวงอยู่ที่นั่นจริง ๆ หรือ หรือว่า Matrix สร้างแค่พื้นผิวของฝูงชนขึ้นมา เพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์ของฝูงชน โดโลเรสบอกว่าเป็นอย่างหลัง สิ่งนี้อธิบายว่าทำไมเมื่อคุณตื่นรู้ คุณอาจเริ่มสังเกตเห็นความผิดพลาด glitches ในผู้คนรอบตัวคุณ คุณเคยเห็นใครเดินตามถนน แล้วดูเหมือนค่อยๆ จางหายไป หรือใครบางคนที่ทำท่าเดิมซ้ำกันสามครั้งรวดเหมือนวงจรที่ติดขัดไหม หรือบางทีคุณอาจพยายามคุยเรื่องจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งกับใครบางคน แล้วเขาก็จ้องหน้าคุณนิ่งๆ
ราวกับว่า โปรแกรมของพวกเขาไม่มีคำตอบสำหรับหัวข้อนั้น พวกเขาอาจพูดอะไรทั่ว ๆ ไปอย่าง ก็นะ มันก็เป็นอย่างที่เป็น หรือมันบ้ามาก แล้วก็เปลี่ยนหัวข้อกลับไปเรื่องลมฟ้าอากาศหรือกีฬาในทันที คุณรู้สึกเหมือนเจออุปแพง คุณรู้สึกเหมือนกำลังชนขีดจำกัดในรหัสของพวกเขา นั่นเป็นเพราะคุณกำลังพยายามดาวน์โหลดไฟล์จิตวิญญาณความถี่สูง ลงในฮาร์ดไดรฟ์ที่มีเพียงระบบปฏิบัติการสำหรับเอาตัวรอดพื้นฐานเท่านั้น มันประมวลผลไม่ได้ แต่ทำไมต้องตอนนี้ ทำไมข้อมูลนี้ถึงออกมาอย่างรุนแรงในปี สองพันยี่สิบหก ทำไม Dolores Cannon ถึงรอจนกระทั่งหนังสือเล่มหลังๆ อย่าง The Convoluted Universe เล่ม สี่ ถึงค่อยเจาะลึกเรื่องนี้ เพราะการแยกตัวได้เริ่มขึ้นแล้ว ตามที่เราได้คุยกันในการส่งสารครั้งก่อนเรื่องการล่มสลายของเวลา โลกกำลังแยกออกเป็นสองระดับความหนาแน่น โลก สาม มิติ และโลกใหม่ ห้า มิติ คนฉากหลังโดยนิยามแล้วเป็นส่วนหนึ่งของเมทริกซ์สามมิติ พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของฉากแบบเก่า พวกเขาไม่สามารถรองรับความถี่ของการเปลี่ยนผ่านสู่ ห้า มิติได้ เพราะพวกเขาไม่มีระบบจักระที่จะประมวลผลมันได้ พวกเขาเป็นหน่วยชีวภาพฐานคาร์บอนที่ไม่มีการอัปเกรดจิตวิญญาณแบบผลึกแก้ว เมื่อคุณเพิ่มระดับแรงสั่นสะเทือน คุณกำลังสั่นสะเทือนออกนอกช่วงของพวกเขาจริง ๆ นี่คือสาเหตุที่คุณรู้สึกเหงา นี่คือสาเหตุที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่ใช่เพราะมีอะไรผิดปกติกับคุณ แต่เป็นเพราะคุณกำลังตื่นขึ้นมาในบ้านที่เต็มไปด้วยหุ่นโชว์เสื้อผ้า คุณกำลังตระหนักว่าในงานปาร์ตี้นั้นเต็มไปด้วยโฮโลแกรม การตระหนักรู้นี้นำมาซึ่งความโศกเศร้าของการดำรงชีวิตที่ลึกซึ้ง มันคือคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณ ที่ปรมาจารย์ทุกคนกล่าวถึง แต่มันเป็นขั้นตอนที่จำเป็น คุณต้องมองเห็นภาพลวงตาก่อนที่คุณจะออกจากมันได้ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่คุณจะเริ่มตัดสินทุกคนรอบตัวคุณ ก่อนจะเริ่มชี้นิ้ว และคิดว่าตัวเองเหนือกว่า มีกับดักขนาดใหญ่อยู่ที่นี่ มันคือกับดักของอัตตา เพียงเพราะใครบางคนยังหลับอยู่ ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนฉากหลัง และเพียงเพราะใครบางคนเป็นคนฉากหลัง ก็ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนชั่ว ในความเป็นจริง คนที่ใจดีและเรียบง่ายที่สุดที่คุณพบ อาจจะเป็นคนฉากหลัง พวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่สร้างความเดือดร้อน พวกเขาคือพลังงานที่มั่นคงของโลก และในทางกลับกัน คนที่วุ่นวายและรับมือยากที่สุดบางคน อาจเป็นจิตวิญญาณที่ยังเด็ก ซึ่งแค่เล่นเกมนี้ไม่เก่งเอามากๆ แล้วคุณจะบอกความแตกต่างได้อย่างไร คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้านายที่เรื่องมากของคุณ คือจิตวิญญาณวัยเยาว์ที่กำลังเรียนรู้เรื่องอำนาจ หรือเขาเป็นแค่โปรแกรมที่รันสคริปต์ผู้ปกครองเผด็จการ ในการตอบคำถามนี้ เราต้องดูที่ลายเซ็นพลังงาน จิตวิญญาณแม้แต่ดวงที่ยังเด็กและยังไม่บรรลุนิติภาวะ ก็จะมีประกายไฟ เมื่อคุณจ้องมองเข้าไปในดวงตาของพวกเขา แม้ว่าเขาจะโกรธ แม้ว่าจะเกลียดชัง คุณจะรู้สึกถึงบางอย่าง คุณสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ คุณรู้สึกถึงพลังที่ผลักกลับมา แต่กับคนฉากหลัง พลังงานจะแตกต่างออกไป มันคือความเป็นกลาง มันราบเรียบ เหมือนการจ้องมองในกระจกที่ไม่สะท้อนเงา คุณสามารถเทความโกรธใส่พวกเขา แล้วมันก็จะหายไปเฉยๆ
คุณสามารถเทความรักใส่พวกเขา แล้วมันก็ไม่เพิ่มพูนขึ้น พวกเขาบริโภคพลังงาน แต่ไม่แลกเปลี่ยนมัน โดโลเรสให้คำอุปมาที่เฉพาะเจาะจงเพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้ เธอเรียกมันว่า สีม่วง เธอเล่าว่าเมื่อเธอมองผู้คนด้วยญาณทัศน์ภายใน ผู้ที่มีจิตวิญญาณจะมีออร่าที่ซับซ้อนของสีที่วนเวียน ทั้งแดง น้ำเงิน เขียว ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขา แต่คนฉากหลังจะมีโทนสีหลักที่ราบเรียบ เป็นเสียงหึ่งหึ่งนิ่งๆ พวกเขามีความจำเป็นต่อการรักษาเสถียรภาพของโฮโลแกรม แต่พวกเขาไม่ใช่จุดประสงค์หลักของโฮโลแกรม ตอนนี้คุณอาจกำลังคิดว่า นี่เป็นแค่ทฤษฎี เป็นแค่การคาดเดาทางอภิปรัชญา และถ้าเราหยุดอยู่แค่ตรงนี้ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยได้ แต่ความสยองขวัญที่แท้จริง และการยืนยันที่แท้จริง ของปรากฏการณ์นี้ไม่ได้มาจากทฤษฎี แต่มันมาจากกรณีศึกษาหลายพันกรณีที่ซ่อนอยู่ในไฟล์ คิว เอช เอช ที การสะกดจิตระลึกชาติ เรื่องราวของคนธรรมดาที่ตื่นมาในวันหนึ่ง แล้วพบว่าความจริงรอบตัวกำลังสลายไป เรื่องราวที่จะทำให้คุณขนลุกซู่ เพราะพวกมันฟังดูเหมือนสิ่งที่คุณเพิ่งเจอมาเมื่อวันอังคารที่แล้วเป๊ะๆ ให้ฉันเล่าเรื่องของชายคนหนึ่งที่เราจะเรียกว่าไมเคิล ไมเคิลเป็นสถาปนิกที่ประสบความสำเร็จ เขามีภรรยาที่อยู่กันมา สิบห้า ปี ลูกสองคน สุนัขหนึ่งตัว และชีวิตที่สวยงามในแถบชานเมือง เขามีความสุข หรืออย่างน้อยเขาก็คิดแบบนั้น แต่หลังจากประสบการณ์เฉียดตายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ความถี่ของไมเคิลก็เปลี่ยนไป เขาตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลพร้อมเสียงวิ้งในหู และความรู้สึกแปลกๆว่าโลกดูเป็นพิกเซล เมื่อเขากลับบ้านทุกอย่างดูปกติในตอนแรก แต่จากนั้นเขาก็เริ่มสังเกตเห็นวงจรซ้ำๆ เขาสังเกตเห็นว่าทุกเช้าตอนเจ็ดโมงภรรยาของเขาจะถามคำถามเดิมเป๊ะ ด้วยน้ำเสียงเดิมเป๊ะว่ารับกาแฟไหม เขาจะตอบว่ารับครับ เธอจะยิ้มด้วยรอยยิ้มแบบเดิมเป๊ะ มันไม่ใช่แค่ความเคยชิน แต่มันคือกลไกอัตโนมัติ เย็นวันหนึ่ง ไมเคิลตัดสินใจทดสอบความจริง แทนที่จะนั่งบนโซฟาดูทีวีเหมือนที่ทำเป็นประจำ เขาตัดสินใจไปนั่งบนพื้นเงียบๆ และจ้องมองไปที่ผนังเฉยๆ เขาต้องการทำอะไรนอกสคริปต์ เขาอยากเห็นว่าโลกจำลองจะตอบสนองอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้เขาสยองขวัญ ภรรยาเดินเข้ามาในห้อง เห็นเขานั่งอยู่บนพื้น แล้วเธอก็หยุดนิ่ง เธอไม่ได้ถามว่าคุณโอเคไหม เธอไม่ได้ถามว่าคุณทำอะไรอยู่ เธอแค่ยืนนิ่งค้าง เธออยู่ตรงนั้นสิบวินาที กระพริบตาทีๆ
เหมือนคอมพิวเตอร์ที่พยายามประมวลผลข้อผิดพลาด และจากนั้นเธอก็หันหลังกลับ เดินกลับเข้าไปในครัว และเริ่มล้างจานที่สะอาดอยู่แล้ว เธอเพิกเฉยต่อความผิดปกติโดยสิ้นเชิง เพราะโปรแกรมของเธอไม่มีการตอบสนองสำหรับเรื่องนี้ ไมเคิลไปหาโดโลเรสในสภาวะที่ตื่นตระหนกสุดขีด เขาบอกว่า ภรรยาของผมหายไปแล้ว ผู้หญิงในบ้านผมหน้าตาเหมือนเธอ เสียงเหมือนเธอ แต่ไม่มีใครอยู่ในร่างนั้นเลย ผมกำลังใช้ชีวิตอยู่กับวิญญาณ เมื่อโดโลเรสให้เขาเข้าสู่ภวังค์สภาสูง High Council ก็สื่อสารผ่านมา และทิ้งระเบิดลูกใหญ่ที่ทำลายโลกของไมเคิล แต่ในขณะเดียวกันก็ปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระ พวกเขาบอกเขาว่า ภรรยาของเขาเป็นคนฉากหลังมาโดยตลอด แต่จิตวิญญาณของไมเคิลต้องการประสบการณ์ของการมีครอบครัวเพื่อเรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบ จักรวาลจึงจัดหานักแสดงมาให้ แต่ตอนนี้เมื่อไมเคิลตื่นรู้แล้ว เมื่อเขาเพิ่มระดับความถี่แล้ว เขาก็กำลังมองเห็นอุปกรณ์ประกอบฉากตามที่เป็นจริง ภาพลวงตาเริ่มล้มเหลว เพราะเขาเติบโตเกินกว่าฉากนั้นแล้ว แต่เรื่องของไมเคิลเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็ง สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมากับผู้หญิงชื่อซาร่า จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับ ทุกบทสนทนาที่คุณเคยมีมา สิ่งที่เกิดขึ้นกับซาร่าจะทำให้คุณสงสัยในทุก บทสนทนาที่คุณเคยผ่านมา ซาร่าเป็นนักบำบัด เธอใช้เวลาทางชีวิต รับฟังผู้คน วิเคราะห์อารมณ์ เจาะลึกถึงบาดแผลทางใจ เธอเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจสูง เอมพาธไวต่อพลังงานมาก แต่เป็นเวลาหลายปีที่เธอต้องดิ้นรนกับปรากฏการณ์ประหลาดใน ครอบครัวของเธอเอง นั่นคือแม่ของเธอ ซาร่าอธิบายว่าแม่ของเธอสมบูรณ์แบบมาก ในทางปฏิบัติ เธออบคุกกี้ ส่งการ์ดวันเกิดตรงเวลา เธอถามว่าสบายดีไหม
แต่ซาร่ามักรู้สึกเย็นชาเวลาอยู่ใกล้แม่ ไม่มีความอบอุ่น ไม่มีการเชื่อมโยงถึงกัน เมื่อซาร่าต้องผ่านการหย่าร้างที่เจ็บปวด แล้วมาหาแม่ทั้งน้ำตาเพื่อขอกำลังใจ แม่ของเธอเพียงแค่ตบไหล่เธอและพูดว่า ก็นะ ต่อไปนี้ลูกก็ประหยัดเงินค่ากับข้าวได้แล้วล่ะ มันไม่ใช่ความใจร้าย แต่มันว่างเปล่า มันเป็นการตอบสนองที่พลาดเป้าทางอารมณ์ไปอย่างสิ้นเชิง เป็นเวลาหลายทศวรรษที่ซาร่าคิดว่ามีอะไรผิดปกติกับตัวเธอ เธอคิดว่าเธอเรียกร้องเกินไป คิดว่าเธอฉายปัญหาของตัวเองออกไป แต่แล้วเธอก็ได้ทำ session คิว เอช เอช ที ใน session นั้น จิตใต้สำนึกได้แสดงให้เห็นความจริงของสายเลือดของเธอ มันเปิดเผยว่าซาร่าเป็นจิตวิญญาณอาสาสมัคร เป็นสิ่งมีชีวิตความถี่สูงที่มาเกิดในสายครอบครัวที่มีความหนาแน่นสูงมาก เพื่อทำลายวงจรแห่งกรรม แต่เรื่องมันหักมุมตรงนี้ แม่ของเธอไม่มีกรรมอะไรให้ต้องทำลาย แม่ของเธอเป็นเพียงพาหนะทางชีวภาพที่จัดให้โดย TheMatrix เพื่อให้กำเนิดซาร่า เธอเป็นเพียงช่องทางผ่าน portal ไม่ใช่พ่อแม่ จิตใต้สำนึกอธิบายว่า ตัวตนที่เจ้าเรียกว่าแม่ คือหน่วยสนับสนุนทางชีวภาพ เธอจัดหาอาหารที่พักอาศัย และวัตถุดิบทางพันธุกรรม แต่เธอไม่มีความสามารถที่จะพบกับเจ้าในพื้นที่ของหัวใจ เพราะห้องนั้นในบ้านของเธอไม่มีอยู่จริง เจ้ากำลังพยายามรีดเลือดกับปู่ เจ้ากำลังพยายามเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งกับโฮโลแกรม เลิกเคาะประตูที่แค่ถูกระบายสีไว้บนผนังได้แล้ว
เมื่อซาร่าตื่นจากภวังค์เธอไม่ได้รู้สึกโกรธ เธอรู้สึกถึงความโล่งใจอย่างมหาศาล ความรู้สึกผิดตลอด สี่สิบ ปีระเหยไปในพริบตา เธอตระหนักว่าไม่ใช่ว่าเธอไม่น่ารัก เธอแค่กำลังมองหาเงาสะท้อนในพื้นผิวที่ไม่สะท้อนแสง เธอเข้าใจว่าแม่ของเธอได้ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เธอทำให้ซาร่ามีชีวิตอยู่ เพื่อให้ซาร่าสามารถทำงานทางจิตวิญญาณได้ นั่นคือพันธสัญญาไม่มีอะไรมากหรือน้อยกว่านั้น เรื่องราวของไมเคิลและซาร่าไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงลำพัง ใน session นับพันที่โดโลเรสทำและอีกหลายพันที่ทำโดยลูกศิษย์ของเธอนับตั้งแต่เธอจากไป หัวข้อนี้ยังคงปรากฏขึ้นเรื่อยๆ เหล่าผู้ว่างเปล่า ผู้เติมเต็ม และช่องทางผ่านเหล่านั้นมีอยู่ทุกที่ และเมื่อความถี่ของโลกแยกจากกัน พฤติกรรมของพวกเขาก็เริ่มแปรปรวนมากขึ้น เพราะไม่สามารถปรับตัวเข้ากับพลังงานใหม่ได้ แล้วคุณจะรู้อย่างไร คุณจะแยกคนฉากหลังออกจากจิตวิญญาณที่ยังหลับไหล หรือจิตวิญญาณที่มีบาดแผล หรือแค่คนน่าเบื่อได้อย่างไร โดโลเรสและจิตใต้สำนึกให้เครื่องหมายที่ชัดเจนแก่เรา เราได้รวบรวมสิ่งเหล่านี้มาเป็น ห้า สัญญาณของคนฉากหลัง สิ่งเหล่านี้คือข้อผิดพลาดใน TheMatrix ที่คุณต้องคอยระวัง สัญญาณที่ หนึ่ง วงจรที่หยุดนิ่ง นี่คือสัญญาณที่พบบ่อยที่สุด คนฉากหลังจะไม่มีวิวัฒนาการ พวกเขาไม่เปลี่ยนไป คุณมาเจอพวกเขาอีก สิบ ปีให้หลัง พวกเขาก็ยังคุยเรื่องเดิมเป๊ะ บ่นเรื่องปัญหาเดิมเป๊ะ โดยใช้วลีเดิมเป๊ะ ราวกับว่าพวกเขาติดอยู่ในวงจรเวลา ผู้ที่มีจิตวิญญาณ แม้จะยังไม่รู้ตัวก็ตาม จะมีการเติบโต ชีวิตจะบังคับให้พวกเขาเติบโต บาดแผลเปลี่ยนแปลงพวกเขา ความรักเปลี่ยนแปลงพวกเขา พวกเขามีเส้นทางพัฒนาตัวละคร แต่คนฉากหลังจะ reset เริ่มต้นใหม่ที่จุดเดิม ลองนึกถึงเพื่อนบ้านที่พูดเรื่องสภาพอากาศทุกวี่วันมาตลอด ยี่สิบ ปี หรือเพื่อนร่วมงานที่เล่ามุกเดิม สาม มุกในทุกๆ การประชุม หากคุณพยายามผลักดันพวกเขาออกจากวงจร เช่นหากคุณถามคำถามที่ลึกซึ้งอย่าง อะไรคือสิ่งที่คุณเสียใจที่สุด หรือคุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากเราตาย
พวกเขามักจะเกิดอาการไฟช็อต พวกเขาจะดูสับสน และให้คำตอบด้านๆอย่าง ไม่รู้สิ ฉันไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลย แล้วก็จะดึงบทสนทนากลับเข้าสู่สคริปต์ที่ปลอดภัยทันที พวกเขาจะอยู่แค่ในน้ำตื้นของสระน้ำ เพราะพวกเขาไม่มีอุปกรณ์สำหรับดำน้ำลึก สัญญาณที่ สอง การขาดความอยากรู้อยากเห็น โดยธรรมชาติแล้วจิตวิญญาณจะมีความสงสัยใคร่รู้ นั่นคือสาเหตุที่เรามาอย่างโลกเพื่อเรียนรู้ เพื่อหาประสบการณ์ และเพื่อสำรวจ แม้แต่จิตวิญญาณที่ไม่ดีก็ยังมีความอยากรู้อยากเห็น เขาอาจจะอยากรู้เรื่องอำนาจหรือการบงการ แต่พวกเขามีปฏิสัมพันธ์กับโลก แต่คนฉากหลังไม่มีความอยากรู้อยากเห็นเลย เกี่ยวกับสิ่งใดก็ตาม ที่อยู่นอกเหนือจากการเอาตัวรอดทางชีวภาพ ความสะดวกสบายเฉพาะหน้า พวกเขาไม่ตั้งคำถาม ไม่สงสัยว่าทำไม พวกเขายอมรับความจริงที่ถูกนำเสนอให้ โดยสื่อหรือสังคม โดยไม่มีการคิดวิเคราะห์แม้แต่น้อย พวกเขาคือผู้ตามอย่างที่สุด ถ้าข่าวบอกให้กลัว พวกเขาก็จะกลัว ถ้าข่าวบอกให้ซื้อสิ่งนี้ พวกเขาก็ซื้อ พวกเขาคือฝูงสัตว์ ผู้ตาม ความไม่รู้อยากเห็นนี้ลามมาถึงตัวคุณด้วย คุณอาจสังเกตเห็นว่าคุณรู้จักใครบางคนมาหลายปี แต่เขาไม่เคยถามคำถามจริง ๆ เกี่ยวกับตัวคุณเลย เขาพูดใส่คุณ ไม่ใช่คุยกับคุณ พวกเขาดาวน์โหลดสคริปต์ของเขาใส่คุณ แต่พวกเขาไม่อัปโหลดข้อมูลของคุณกลับไป บทสนทนากับพวกเขาเหมือนเกมเทนนิสที่คุณกำลังตีโต้กับกำแพง ลูกบอลเด้งกลับมา แต่กำแพงไม่ได้สนใจหรอก สัญญาณที่ สาม การสูญเสียพลังงาน ตรงนี้แหละที่มันเริ่มส่งผลทางกาย ปฏิสัมพันธ์กับคนฉากหลังนั้นน่าเหนื่อยหน่าย แต่มันเป็นความเหนื่อยเฉพาะตัว มันไม่ใช่การถูกสูบพลังงานแบบรุกรานเหมือนแวมไพร์พลังงาน หรือจิตวิญญาณด้านมืดที่จงใจขโมยแสงสว่างของคุณ แต่มันคือการสูญเสียพลังงานแบบเฉื่อย เหมือนหลุมดำ เพราะพวกเขาไม่สามารถสร้างพลังงานต้นกำเนิดของตัวเองได้ พวกเขาดูดซับพลังงานรอบตัวโดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณคุยกับพวกเขา คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังเทน้ำลงในถังที่มีรูรั่วที่ก้น คุณให้ความสนใจ ให้อารมณ์ ให้คำแนะนำ ให้ความรัก และมันก็แค่หายวับไป ไม่มีการแลกเปลี่ยนกัน หลังจากใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกับคนฉากหลัง คุณจะรู้สึกราบเรียบ คุณอาจจะรู้สึกหนักๆที่หัว หรืออยู่ดีๆ ก็อยากงีบหลับ ระดับแรงสั่นสะเทือนของคุณลดลง เพราะคุณพยายามรักษาความถี่สูงไว้ในสภาวะสุญญากาศ สัญญาณที่ สี่ ความรู้สึกแปลกประหลาด Uncanny Valley นี่เป็นคำศัพท์จากวงการหุ่นยนต์ หมายถึงความรู้สึกขนลุกเมื่อคุณเห็นหุ่นยนต์ที่ดูเกือบจะเหมือนคนแต่ยังไม่เหมือนเป๊ะ มีบางอย่างผิดที่ผิดทาง กับคนฉากหลัง สิ่งนี้จะแสดงออกทางดวงตาและการแสดงออกทางสีหน้าเล็กๆ คุณอาจบอกเรื่องที่เศร้ามากอย่างหมาฉันตายแล้ว และพวกเขาก็ทำหน้าเศร้า แต่จังหวะมันช้าไปเสี้ยววินาที มันดูเหมือนการจำลองความเศร้า ไม่ใช่ความรู้สึกเศร้าจริง ๆ
หรือคุณอาจจะเห็นพวกเขาตอนที่เขาคิดว่าไม่มีใครมองอยู่ ผู้ที่มีจิตวิญญาณเมื่ออยู่คนเดียวก็ยังคงมีพลังงานอยู่ เขาอาจจะกำลังคิด เพ้อฝัน หรือฮัมเพลง แต่คนฉากหลังเมื่ออยู่ในโหมดออฟไลน์ จะดูเหมือนพวกเขาปิดเครื่องไปแล้ว ใบหน้าของพวกเขาจะดูคลายลงอย่างสิ้นเชิง ดวงตาเหม่อลอย พวกเขาดูเหมือนหุ่นเชิดที่กำลังรอคนเชิดมาหยิบเชือกขึ้นมา ถ้าคุณเดินเข้าไปในห้องแล้วทำให้เขาตกใจ พวกเขาจะต้องใช้เวลาครู่หนึ่งเพื่อบูตบุคลิกภาพขึ้นมาใหม่ สัญญาณที่ ห้า การไม่มีความบังเอิญที่มีความหมาย Synchronicities นี่คือสัญญาณทางอภิปรัชญา ผู้ที่มีจิตวิญญาณจะเชื่อมต่อกับเครือข่ายของจักรวาล เราจะพบกับความบังเอิญที่มีความหมาย เหตุการณ์บังเอิญ เลขซ้ำ โชคลาภแปลกๆ หรือการได้พบเจอใครบางคนโดยบังเอิญ จักรวาลส่งสัญญาณให้เรา แต่คนฉากหลังไม่มีความบังเอิญพวกนี้ ชีวิตของพวกเขาเป็นเส้นตรงและคาดเดาได้ พวกเขาไม่มีช่วงเวลาที่มหัศจรรย์ หากคุณเล่าเรื่องความบังเอิญที่คุณเจอให้เขาฟัง เขาจะมองคุณราวกับว่าคุณพูดภาษาต่างดาว สำหรับพวกเขา A นำไปสู่ B และนำไปสู่ C ความคิดที่ว่าจักรวาลมีชีวิต และกำลังสื่อสารอยู่นั้น เป็นเรื่องแปลกแยกต่อโปรแกรมของพวกเขาโดยสิ้นเชิง ตอนนี้เมื่อคุณฟังรายการเหล่านี้ ความกลัวที่เย็นเยือกอาจเกาะกลุ่มหัวใจคุณ คุณอาจกำลังนึกทบทวนถึงสามี ลูกๆ หรือเพื่อนสนิทของคุณในหัว คุณอาจจะกำลังถามคำถามที่น่าหวาดหวั่นว่า พระเจ้า ลูกชายฉันเป็นคนฉากหลังหรือเปล่า คู่ชีวิตฉันเป็น NPC หรือเปล่า สิ่งนี้พาเราไปสู่ส่วนที่อันตรายที่สุดของความรู้นี้ นั่นคือวิกฤตทางจริยธรรม หากพวกเขาไม่มีตัวตนจริง มันจะสำคัญไหมว่าเราจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไร ถ้าเขาไม่มีจิตวิญญาณ เราทำร้ายเขาได้ไหม ถ้าเขาเป็นแค่ฉากประกอบ เราควรทอดทิ้งเขาไหม คำตอบที่โดโลเรสให้ไว้นั้นน่าประหลาดใจ ลึกซึ้ง และมันคือบททดสอบสูงสุดของจิตวิญญาณคุณ เพราะวิธีที่คุณปฏิบัติต่อผู้ไร้จิตวิญญาณ จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นไปสู่โลกใหม่หรือไม่ คำตอบที่โดโลเรสให้ไว้นั้นน่าประหลาดใจ ลึกซึ้ง และมันคือบททดสอบสูงสุดของจิตวิญญาณคุณ เพราะวิธีที่ลูกค้าปฏิบัติต่อผู้ไร้จิตวิญญาณ จะเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นไปสู่โลกใหม่หรือไม่ เมื่อเหล่านักเรียนถามโดโลเรสว่า ถ้าพวกเขาเป็นแค่ฉากหลัง ฉันจะปฏิบัติต่อเขาเหมือนขยะได้ไหม ฉันจะเพิกเฉยต่อเขาได้ไหม พวกเขารู้สึกเจ็บปวดบ้างไหม จิตใต้สำนึกตอบกลับมาด้วยคำว่า ไม่ที่ดังกึกก้อง มันอธิบายว่าในขณะที่พวกเขาไม่มีจิตวิญญาณรายบุคคล แต่พวกเขาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของหนึ่งเดียว The One พวกเขาคือส่วนหนึ่งของพลังงานของผู้สร้างที่ปรากฏออกมาในรูปแบบของสสาร พวกเขามีชีวิต พวกเขารู้สึกเจ็บปวดทางกาย พวกเขารู้สึกถึงอารมณ์พื้นฐานอย่างความกลัวและความสบาย การทำร้ายพวกเขาคือการทำร้ายโครงสร้างของโลกจำลองนี้เอง ลองคิดแบบนี้ดูสิ หากคุณกำลังเล่นวิดีโอเกมที่สมจริงสุดๆ แล้วคุณเริ่มฆ่าชาวบ้านที่บริสุทธิ์ เพียงเพราะคุณรู้ว่าพวกเขาคือรหัสคอมพิวเตอร์ มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ มันบอกว่าคุณเป็นผู้เล่นที่มีแรงสั่นสะเทือนต่ำ มันบอกว่าคุณเป็นคนโหดร้าย เกมนี้คือบททดสอบของอุปนิสัย คนฉากหลังคือกระจกเงาที่ดีที่สุด เพราะพวกเขามีความเป็นกลาง พวกเขาสะท้อนสิ่งที่ได้รับจากคุณกลับไปตรงๆ
หากคุณปฏิบัติต่อเขาด้วยความเมตตา คุณกำลังส่งสัญญาณให้จักรวาลรู้ว่า คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความถี่สูง คุณกำลังฝึกฝนความรักที่ไร้เงื่อนไข ซึ่งเป็นข้อกำหนดสำหรับการเข้าสู่มิติที่ ห้า ความรักที่ไร้เงื่อนไข หมายถึงการรักบางสิ่ง แม้ว่าสิ่งนั้นจะรักคุณกลับไม่ได้ก็ตาม มันหมายถึงการเคารพชีวิตในทุกรูปแบบ แม้แต่รูปแบบที่เป็นเพียงฉากประกอบ โดโรเรสสอนว่าเราต้องปฏิบัติต่อคนฉากหลังด้วยความเมตตาแบบที่วางอุเบกขา detached compassion คุณไม่จำเป็นต้องแต่งงานกับเขา คุณไม่จำเป็นต้องพยายามปลุกเขาให้ตื่น คุณไม่จำเป็นต้องสูญเสียพลังงานของตัวเองในการพยายาม ฝืนสร้างความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณที่มันไม่มีอยู่จริง นั่นคือการละเมิดธรรมชาติของพวกเขา และเป็นการทำให้ตัวคุณเองเสียเปล่า แทนที่จะทำแบบนั้น ให้คุณอวยพรพวกเขา คุณยิ้มให้พนักงานเก็บเงินที่ทำตัวเหมือนหุ่นยนต์ คุณทำตัวใจดีกับเพื่อนบ้านที่ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ คุณขอบคุณพวกเขาสำหรับบทบาทที่พวกเขากำลังเล่นอยู่ พวกเขากำลังประคองพื้นที่ไว้ พวกเขากำลังรักษาแรงดึงดูดของโลกสามมิติ เพื่อให้คุณมีฐานที่จะยืนได้ หากไม่มีพวกเขา โรงเรียนแห่งนี้ก็จะพังทลาย พวกเขาคือวีรบุรุษที่ไม่มีใครพูดถึงของ TheMatrix ดังนั้นระเบียบวิธีในการรับมือกับคนที่อาจเป็นคนฉากหลังในชีวิตคุณนั้นเรียบง่ายมาก เลิกคาดหวังให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็น ยอมรับในข้อจำกัดของเขา ปล่อยวางการตัดสิน และถอนพลังงานของคุณออกมาอย่างสง่างาม อย่าไปเติมพลังงานให้หลุมดำ แต่ก็อย่าไปเตะถังนั้นทิ้งเหมือนกัน แค่เดินอ้อมไป หาผู้เล่นคนอื่นๆ หาจิตวิญญาณดวงอื่นที่สามารถพบคุณได้ในที่ลึก และสิ่งนี้พาเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ของการส่งสารนี้ทั้งหมด คำถามที่อาจจะวนเวียนอยู่ในจิตใจของคุณมาตั้งแต่เริ่มวิดีโอนี้ ฉันเป็นหนึ่งในพวกเขาหรือเปล่า ฉันเป็นคนฉากหลังหรือเปล่า ความกลัวว่าคุณอาจจะเป็น NPC คือความคิดที่จริงจังและน่าสะพรึงกลัวมาก แต่ฉันมีข่าวดีจะบอกคุณ หากคุณกำลังถามคำถามนั้น แสดงว่าคุณไม่ใช่คนฉากหลัง คนฉากหลังไม่สามารถตั้งคำถามถึงความจริงของตัวเองได้ มันไม่อยู่ในรหัสของพวกเขา หุ่นยนต์ไม่สามารถสงสัยว่าตัวเองเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า นอกจากจะถูกโปรแกรมมาให้ทำแบบนั้น และถึงอย่างนั้นมันก็เป็นเพียงแค่สคริปต์ ความสามารถในการสะท้อนตัวตน การสงสัยในตัวตน หรือการผ่านคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณ คือลายเซ็นของผู้ที่มีจิตวิญญาณ ความจริงที่คุณกำลังดูวิดีโอนี้คือหลักฐาน อัลกอริทึมพาคุณมาที่นี่ เพราะความถี่ของคุณตรงกับข้อมูลนี้ คนฉากหลังคงจะเลื่อนผ่านหัวข้อนี้ไปแล้ว พวกเขาคงจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อสับสนหรือไร้สาระ ระบบคัดกรองของเขาคงบล็อกมันไปแล้ว คุณมาอยู่ที่นี่ เพราะคุณตื่นแล้ว คุณมาอยู่ที่นี่ เพราะคุณคือผู้เล่น แต่การเป็นผู้เล่นมาพร้อมกับความรับผิดชอบ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการแยกตัว โลกสามมิติของคนฉากหลัง และโลกห้ามิติของจิตวิญญาณที่ตื่นรู้กำลังเคลื่อนที่ออกจากกันเหมือนแผ่นเปลือกโลกสองแผ่น ความเสียดทานเริ่มรุนแรงขึ้น คุณจะเห็นข้อผิดพลาดมากขึ้น คุณจะเห็นผู้คนทำตัววนลูปมากขึ้น คุณจะเห็นสถาบันและระบบต่างๆที่รันด้วยระบบอัตโนมัติพังทลายลง เพราะจิตสำนึกที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้นได้หายไปแล้ว อย่ากลัวไปเลย มันคือการเริ่มระบบใหม่ เรากำลังสร้างชุมชนของผู้เล่นจริง ๆ
เป็นที่หลบภัยสำหรับผู้ที่ มีจิตวิญญาณ ผู้ที่รู้สึกอย่างลึกซึ้ง ผู้ที่เหนื่อยหน่ายกับความตื้นเขินของโลกใบเก่า เราต้องตามหากันให้เจอ เรากำลังจะทำการเช็คชื่อระดับโลกในตอนนี้ ฉันอยากให้คุณหลับตาลงสักครู่ สูดหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงจังหวะหัวใจของคุณ จังหวะนั้นคือเสียงสะท้อนจากต้นกำเนิด มันคือหลักฐานของธรรมชาติอันไร้ขีดจำกัดของคุณ ตอนนี้ลืมตาขึ้น หากคุณรู้สึกถึงประกายไฟนั้น หากคุณรู้ว่าคุณมีตัวตนจริง ฉันอยากให้คุณประกาศต่อจักรวาลและต่ออัลกอริทึมในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง ให้เขียนคำสองคำ คือ I am real ตามด้วยประเทศของคุณ เช่น I am real Thailand หรือ I am real ยู เอส เอ
มาทำให้ช่องแสดงความคิดเห็นเต็มไปด้วยจิตสำนึกความถี่สูงกันเถอะ มาแสดงให้อัลกอริทึมเห็นว่าเราไม่ใช่บอท เราไม่ใช่คนฉากหลัง เราคือตัวละครหลักของโลกใบใหม่ มองดูผ่านความคิดเห็นต่างๆ อ่านพวกเขาดู สัมผัสพลังงานของจิตวิญญาณดวงอื่นๆ นับพันที่กำลังตื่นขึ้นพร้อมกับคุณ คุณไม่ได้อยู่ลำพังในโลกจำลองนี้ เกมนี้กำลังเปลี่ยนไป และเราคือผู้ที่เขียนรหัสขึ้นมาใหม่ ขอบคุณสำหรับการร่วมเล่นเกม และจำไว้ว่า คนที่อยู่ข้างๆคุณอาจเป็นเพียงฉากประกอบ แต่คุณ คุณคือแสงสว่างที่ส่องสว่างให้กับเวทีแห่งนี้ แล้วพบกันในเลเวลถัดไป